สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องครับ FC โอ้นะครับ ไฟสีวอร์มนะครับ
มึงสิเลี้ยวมึงก็มาอยู่ช่องนี้เนาะ
เนี่ย อยู่เลนซ้ายได้ว่าเอ้ยเลนซ้ายได้ว่าจะเลี้ยวขวา <coughs> มีข่าวมาอัปเดตครับด่วนเลยครับ มีเรื่องมาเล่ากัน เปิด Facebook ก่อน หลายคนหลายท่านครับอาจจะฮู้แล้วล่ะเนาะแต่ว่าก็สิมีสมมาส่วนหลาย ที่บ่ทันได้ฮู้ครับ เมื่อ 53 ชั่วโมงที่แล้วครับ เกิดอะไรขึ้นทำไมถึงได้โพสต์แบบนี้ แป๊ว นะครับ เพจครับ เถ้าแก่น้อยครับนะครับเพจทางการเพจหลักเพจบริษัทเพจใหญ่นะครับได้โพสต์ข้อความนี้ขึ้นว่า ถ้าเถ้าแก่น้อยจัดไลฟ์ พ่อโจกับน้องอุ๋งอิ๋งคือเก่านั่นนะครับพี่น้องครับคือรอบที่แล้วนะครับ อยากทราบ จะ มาดูกันกี่คนครับ จะได้กะถูกนะครับ ผมมาสงสัยสิมีรางวัลมาเซอร์ไพรส์และกะ เจอกันแน่นอน พ่อโจกับน้องอุ๋งอิ๋ง ส่วนเมื่อใดนั่นครับ ถ้าฟังอีกเทื่อนึง ถ้าฟังอีกเทื่อนึงแล้ว น่าจะมีของมาเซอร์ไพรส์อีกรอบที่แล้วครับ มีตุ๊กตาครับ มีตุ๊กตาแล้วก็มีตั๋วภาพยนตร์ ตั๋วภาพยนตร์ไปแต่เบิ่งค่ายอนะครับ ฟรีๆสุ่มให้นะครับ รอบที่แล้วเนี่ยสุ่มให้ สำหรับผู้ที่ F แบบเป็นลังหรือว่า F แบบเป็นชุดเป็นชุด3ชุด3รหัสอะไรแบบเนี้ย นะครับ ตุ๊กตาผมในตุ๊กตาไหม รอบเดียวตุ๊กตาน้องอิงเซ็นให้นะครับ เส้นใส่หมวกตุ๊กตาเถ้าแก่น้อยนะครับตัวน้อยๆทอกำปั้น ใส่มาให้ในลัง นะครับสาหร่าย กินจนสิเป็นเตา แซ่บครับแซ่บ
อ่ะ
ฉะนั้นถาไปเลย
ฮะ
ถาเลยครับ
หน้างาน140
เป็นแฟน ตอนนี้ก็หากินข้าวกับพี่น้องครับ ข้าวเช้าครับผม ข้าวเช้าครับเป็นยังไงกันบ้างครับ กับ ไลฟ์ที่บอสโจเล่าไลฟ์ขึ้นนะครับ ได้ข่าวว่า ศิลปินจะฉีกสัญญา นะครับ นี่คือเป็นแค่ การพูดยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับแล้วก็สิ่งที่เราเว้ามันก็คือสิ่งที่ ได้รับข้อมูลมาตรงๆนะแล้วก็เว้าให้พ่อแม่พี่น้อง FC ฟังว่า ข่อยฮู้ส่ำนี้ละ ข้อยก็ได้ข่าวส่ำนี้ละ ก็จริงครับ นะครับ ก็จริง ก็ไม่ได้ไปได้ข่าวอะไรมากมายกว่านี้นะครับ แล้วก็คุยกับลูกทีมอยู่ครับ กับศิลปินอยู่ครับ ก็ซ้อมนำ เบิ่งปฏิกิริยานำอิหยังต่างๆ นะครับ ผมว่าจะหาเวลามาเว้ากับแฟนๆ อยู่ ในส่วนของประเด็นที่เกิดขึ้น เอาแบบเว้าโจ๊ะๆ อะนะครับ แต่ว่าทันได้มีเวลาพอที่จะเว้าไปจั่งใดอะนะครับ แต่ว่าสิเว้าอยู่ นั่นล่ะครับ พี่น้องคิดเห็นจั่งใดครับ ว่าการที่ฉีกสัญญานะครับ มันก็ส่ำ มันก็ ถ้าเว้าลองๆ ลงมาก็เว้าถึงว่าความหนักเบาอะ ผมก็ว่ามันพอๆ กันนะครับ การโตนฮ้าน อันนี้คือความคิดเห็นส่วนบุคคลเด้ ผมบ่แม่นศิลปินหรอก แต่ว่ามันก็คือกันนะครับ ถ้าเป็นทหารนี่ก็หนีค่ายไหม หนีทหารไหม แบบนั้นน่ะ ลักษณะนั้น โตนจั่งซี้นะครับ โตนก็อันดับแรก ไม่รับผิดชอบต่อคำมั่นสัญญา นะ ไม่รับผิดชอบต่อคำมั่นสัญญา ยิ่งสำคัญนะครับ ยิ่งถ้ามีเป็นลายลักษณ์อักษรนะครับ มันก็สิลงลึกไปอีกนะครับ แน่นอนอยู่แล้ว หลายๆ คนหลายท่านคิดว่าบอสโจลาวบ่ได้อันนี้ดอก ส่วนใหญ่ลาวก็ลงเอยกันได้ดี ก็แม่นนะครับ แต่ว่าถามว่าถ้าจบไม่สวยเนี่ยนะครับ ไปต่อมันก็บ่สวยนะครับ คันโตนมันก็ขาหักขาห่านไปนะครับ มันก็เจ็บไป มันก็บ่สวยงาม ไม่รู้ว่าจะเดินต่อยังไงนะ กว่าสิไปรักษาแผลแม่นบ่ล่ะนะครับ แล้วก็เว้าถืกเด้ ถ้าสมมุติว่าไปเนี่ย ไปแบบว่าสวยงามจั่งซี้ ถ้า FC สาวน้อย ผู้ที่เพิ่นติดตามอยู่ มันที่มาอยู่สาวน้อยเนี่ย เพิ่นเห็นว่า โอ้ คนนี้ไปบ่สวยงามนี่หว่า คนนี้ฉีกสัญญาไปนี่ เฮ็ดให้สาวน้อยระคายเคืองแหน่ ถ้า FC สาวน้อยไปคอมเมนต์ มันก็สิห้ามเพิ่นบ่ได้เด้นะครับ มันเป็นการแสดง เขาเรียกว่า แสดงความคิดเห็นโดยสุจริตใจนะครับ เขาเจ้ากัน เขาเจ้าบ่มักเนาะ แม่นบ่ล่ะ คือคนมาว่าให้เฮาแหล้ว คือคนมาตบหัวข้อยจั่งซี้แหล้ว มันก็เจ็บ แม่นบ่ล่ะ เจ็บก็สวนคืน มันก็คือกัน ตอนอยู่จั่งซี้ก็คิดว่า เอ้ย ดีจั่งซั้นจั่งซี้ เพิ่นคือสิมาสร้าง มาซอยกันให้สาวน้อยเพชรแพงรุ่งเรืองเหลืองเหลื่อม บาดทีนี้เฮ็ดให้ FC สาวน้อยผิดหวังซั้นแหล้ว มันก็บ่ต่างกันดอกนะครับ คือกันล่ะกับคนอกหักแม่นบ่ล่ะ บ่มีดอกอกหักแล้วจะมาเป็นแค่เพื่อนกัน สิเว้านะครับ ผักชีโรยหน้า ม่วนนี่บ่มีดอก สูนฮึกๆ เบิดล่ะ คือกันล่ะกับ FC นี่เฮ็ดให้สาวน้อย เอาก็ส่ำตั๋วสาวน้อยเนาะ แม่นบ่ล่ะ ก็ส่ำตั๋ว FC แหม ตั๋วให้มาว่า ผู้นี้เพิ่นสิเฮ็ดดีนำจั่งซั้นจั่งซี้ สวยงาม ที่จริงแล้ว เพราะว่านี่พลิกลิ้น ลิ้นไม่มีกระดูก พลิก มันก็บ่แปลกนะครับ ก็นั่นก็คือแรงกระเพื่อมแล้ว ที่สิตามมา นั่นเด้ เซเว่นให้เรา
เชียง
เขาเซาขายแล้ว
เอาตัวนี้
อุ่นๆ บ่ อุ่นๆ แล้วก็มาใส่น้ำแข็ง
โอ้ ทุเรียน
เอาไหม หน่วยละ 100 คือตอนเฮากินไหม อีหลีเด้ ผมนี่เป็นคนหนึ่งที่มักทุเรียนแบบอันหน่วยละ 100 ไหมพี่น้องครับ หน่วยละ 100 แบบมันแตกแล้วนะ มากินจั่งซี้ไหมมันสุก โอเค นั่นแหละครับพี่น้องครับ คิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์กันเข้ามาแต่ทีแน่ๆ นะครับ รอติดตามได้เลยพ่อโจน้องอิ๋งครับ ไลฟ์ของสาหร่ายเถ้าแก่น้อยแน่นอน เนี่ยนะครับ กินกันให้จุใจกันไปเลย รอสนับสนุนครับ เป็นกะจังอีหล่ากับพ่อโจครับ กะจะจังได้มีผู้ที่มาติดต่องานแบบนี้หลายๆ แม่นบ่ล่ะ ก็ฝากไว้นำเด้อครับ เป็นพี่น้องครับ 26 ครับ ยังสามารถเข้ากลุ่มได้ครับ น้องนุ่นนะครับ จะมาลำเรื่องต่อกลอนบนเวทีสาวน้อยเพชรแพง ปะทะพ่อโจน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ แล้วก็วันปิดฤดูกาลครับ 29 ก็มีไข่แสนฟองครับ แจกกันในที่หน้างาน แล้วก็รับเชิญพี่อันมณีวันนะครับ พี่เพชรสารรัตน์ แล้วก็จินตหรา พูนลาภ สองเวทีประชัน สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ กับสาวน้อยลำเพลินโชว์ ยิ่งใหญ่อลังการครับพี่น้องครับ ถ้าพบพ้อกันได้ในกลุ่มปิดนี่ บัตร 149 บาทครับ หน้างาน 140 พบพ้อกันนะครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ